ใครน่ะที่กล้าบุกรุกมาที่นี่
ข้าเอง
พระมเหสีใครทำร้ายท่าน
ฝ่าบาททรงเป็นอย่างไรบ้าง
องค์จักรพรรดิทรงประทับอยู่ในห้องพระราชบรรทมพระองค์ทรงตกตะลึงกับการพยายามลอบสังหาร
ฟังข้านะจงลืมไปซะว่าเจ้าเห็นข้าในคืนนี้อย่าส่งเสียงดังล่ะ ข้าอยากจะขอบคุณท่านจริงๆถ้าท่านไม่บังคับให้ข้าเรียนรู้การป้องกันตัวเองและการขี่ม้าข้าคงตายไปแล้ว
แม้ว่าข้าจะหวังว่าท่านไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะเหล่านี้
แต่ถึงอย่างไรก็ตามขอบคุณที่ได้แสดงให้เห็นการมองการไกลในตอนนั้นข้าหวังว่าสันติภาพจะกลับมาอีกครั้งเมื่อตอนรุ่งสาง ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนเหรอ
ข้าจะพาท่านไปที่กองทหารตอนเหนือ
แล้วท่านล่ะ
ความขัดแย้งนี้จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อพวกเราฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตข้าต้องกลับไปสู้เคียงข้างตงฉางต่อไป
ตั้งแต่ท่านมาคนเดียวข้าคิดว่าท่านกำจัดชิโฮไปแล้ว
ข้าจะสามารถกำจัดทหาร สามพัน คนได้อย่างรวดเร็วได้อย่างไรแต่ข้าก็ไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้เมื่อรู้ว่าท่านตกอยู่ในมือของยุนชิงยู่และพระมเหสีดังนั้นข้าจึงมอบคำสั่งจากกองกำลังหลักไว้กับหวูจิงเฟิงเพื่อที่ข้าจะได้ไปหาท่านได้
ท่านเสี่ยงชีวิตตามลำพังเพื่อตามมาหาข้างั้นเหรอ
ข้าทำ
นั่นอันตรายเกินไปนะข้ารู้ว่าท่านแข็งแกร่งแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อแต่ว่า หากว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับท่านข้าคงต้องทนทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต
ใครน่ะ
ข้าเองข้าเองหนึ่งในฝั่งของท่าน พี่สาวยู่ท่านไม่ได้อยู่ในเคยฟังหรอกเหรอเมืองหลวงตกอยู่ในความวุ่นวายในขณะนี้ข้าจะปล่อยให้ท่านและองค์จักรพรรดิอยู่ตามลำพังในสภาพเช่นนี้ได้อย่างไรข้าแอบกลับมาที่นี่อย่าบอกใครเชียวนะเพคะ เปิดประตูใหญ่ได้
ถวายบังคมองค์หญิงอันดับที่หนึ่งองค์หญิงเชียงหนิง
ท่าน ข้าดีใจมากที่ท่านกลับมา เอิมท่านสามารถฝากองค์หญิงแรกไว้กับข้าได้ผู้บัญชาการท่านไม่ต้องกังวลไปอาฮะอาฮะ องค์หญิงนี่เขารู้หรือไม่ว่าข้าขโมยสมบัติของเขาไปข้าไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงได้ส่งแสงอันแวววาวน่าสยดสยองให้กับข้าไม่อย่างนั้น ไม่มีทางสลอกข้าไม่เคยเอ่ยชื่อของท่าน
แม้ว่าสถานะจะไม่มีความหมายกับท่านสองคนก็ตาม ท่านไม่ควรที่จะกอดองค์หญิง เจ้าหน้าที่อยู่
หากท่านพูดเช่นนั้นล่ะก็ผู้บัญชาการเฉิน
องค์หญิงท่านสามารถพักผ่อนที่นี่กับกองทหารฝ่ายเหนือได้ พรุ่งนี้พบกันตอนรุ่งอรุณที่หน้าพระราชวัง
ส่วนฉันกำลังวางแผนที่จะฝ่าแนวป้องกันของชีโฮก่อนรุ่งสางและเข้าไปในพระราชวังเพื่อช่วยจักรพรรดิจากอัครมเหสีใช่หรือไม่ ก็ได้ ข้าจะไปช่วยเหลือองค์จักรพรรดิตอนรุ่งสาง ช้าก่อน ส่วนฉันยื่นหูของท่านมาหน่อย ส่วนฉัน ท่านยังจำสิ่งที่ข้าบอกท่านได้ไหม เมื่อเรากลับมาอย่างปลอดภัยแล้ว ท่านจะมอบทุกอย่างให้กับข้า ดังนั้นท่านต้องกลับมาหาข้านะ
ข้าจะไม่มีทางลืม